ศุกร์นี้ออกงานคุณจะฝากอะไรถึงเธอ แมท ภีรนีย์สุดสตรองออกงานฝ่าวิกฤตดราม่าที่ถาโถม มาส่องคอมเมนต์นะคะ คนที่เข้ามากดไลค์กันค่ะ ว่าจะฝากคำถามอะไรถึงเธอค่ะ เพราะว่าศุกร์นี้นะคะ เธอจะมีอีเวนต์ค่ะ พบเจอบรรดาสื่อมวลชนนะคะ โดยมีการหยั่งกระแสนะคะ ผ่าน ไอ จี ค่ะ ว่าจะฝากคำถามอะไรนะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็คือคอมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แอดก็เอามาให้ดูค่ะ บางคนก็บอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์เธอนะคะ บางคนก็บอกว่าออกมาสัมภาษณ์รอบนี้คงจะเก็บอาการน่าดู คือมันไม่อินแล้วค่ะ กับคำว่านางเอก บางคนนะคะก็บอกว่าไปให้ความสนใจทำไม ควรเลิกสนับสนุนดาราคนนี้ ปั้นคนใหม่ดีกว่านะ ช่องสาม ค่ะ ก็มีคอมเมนต์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าวันศุกร์นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ ว่าคุณอยากจะให้นักข่าวสัมภาษณ์อะไรเธอนะคะ แล้วค่อยมาตามติดกันต่อค่ะว่าพรุ่งนี้เธอออกงานแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงนะคะก่อนจบคลิปค่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า